ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนค่ะ โอ้ย หาบงเยอะแยะ แต่ ตรงนี้ดู ตรงนี้อยู่เขื่อนห้วยหวดค่ะ กรมป่าไม้ภูผายนค่ะ อยู่ฝั่งนู้นน่ะนะนะ กรมป่าไม้นะ เห็นไหมเนี่ยกรมป่าไม้ ภูผายนอ่างเก็บเก็บน้ำเขื่อนห้วยหวดค่ะ นี่ค่ะ อ่างเก็บน้ำเขื่อนห้วยหวดนะคะ อุทยานภูผายนค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงที่ยายยืนอยู่เนี่ยค่ะ ถ้าใครอยากอาบน้ำก็ลงไปอาบได้ค่ะ เย็น เดี๋ยวก่อนกลับจะลงไปตามซะก่อน สำรวจโลก เข้ามาหาบ้งกันค่ะ มาหานางบ้งนะนางดักแด้นะ เฮ้อถ่ายคลิป เออลายเพิ่งนะฮันนะ ไปฉันไปดู เจ้าจะเมื่อแล้วบ่ ฮะ เอาบดแล้วพันเลาะลงไปเห็บสัง ไปทางไหนซะ เว้ย พี่ อุทยานภูผายน ขึ้นไปพุ่นบ่ได้บ่ ฮะ ขึ้นไปพุ่นบ่มีบ่ ของเราเต็มได้หลายได้อยู่เอ้ย หาแมงบ้งบัด
ตัวใหญ่ใช่ปะอันนี้เนาะ
ตัวใหญ่อีกผู้หลายได้อผู้
เอาไปง่ายที่ได้มันยังเห็น
ค่อยไปชอบหงาย ค่อยชอบแงน
มันมีใบยู่แล้วมันจะไปยู่ใบได้ครับผมอยู่ลงยู่นี่
อืม เจ้าไม่ได้เอาบ่ใช่เมื่อกี้นี่ ที่
ไปถามเขา
ถามเจ้านั่นแล้ว เจ้าไม่ได้เข้ามาเก็บเอาบ่
อืม
โอ้ย เมื่อยดิ เขาก็คือหาเฮ็ดผัดคือเอาอันนั้น กวาดเอาไหม
มันสะบัดรถนะ
กับใช้ขาไก่
ดับเจ๊กแบบนั้นนะ
มักหินใบอย่างมาเบิด ถ้ามันลายเลยโอ้ย อยู่ทางเก็บ
เฮ็ดนะ
ก็แต่ไซส์นั่นแหละตะกี้ก็ได้ เสื่อมเสื่อมตะปูซี่ฮะ
สมพอมันเบิดไหม
พอกันรับ น้องจะปอจะเอาซ้อนเกียร์ เรียนเชียร์นะ
เมื่อทันกินตอนครับ
ว่าท่านกินก็หาเอาไว้กินปีหน้าเชื่อมันเดชะ
แต่บางเห็บตกตองเที่ยวเด้อปีนี่ฮะ จนข่าวเบิดบางเห็บลงเทศนะ
เจ้ากินข้าวแล้วบ่ ฮะ บ่ เอาขนมให้เรากินในยุ้ย
บ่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 กินนะครับ
โอ้ยยันตุค่อยใช้เสน่ห์บ่ แต่ว่าค่อยกับยุ้ยติดเสน่ห์เจ้าไหม จนมาไหม <laughs> เจ้าบ่มั่นใจตุค่อยติ ยันตุค่อยใช้ใช้เสน่ห์บ่ ฮะ บ่
บ่ย้านเก็บไปเอามันมา
อุ้ยก็แย่แล้วอันนั้นเถอะมันไม่ได้สำคัญนะ
โอ้ตักมาตัวจริงคืองามแท้ว่าอยู่ในรูปคืองามอยู่แท้
ใจจำลองนะบ่ หรือยุ้ย
โอ้ยนี่ทักมาเว้าของเอ็ดมานะเลี้ยวเบิ่ง คือสิงามแท้ว่ะ
มาเห็นตัวจริงแล้วขี้ร้ายแท้
อยู่ในรูปไปโซนมโซอย่างเนาะ
แม่นอยู่บ่ยุ้ย
อ๋อตัวข่าวอีก
แม่นอยู่บ่ยุ้ย
บ่แม่น ถามล่ะ
ลูกข่าวกูอยากเจอเบิ่งเด้ตี
ที่จริงคือดำที่เล่เฮือนคือดำ
ตัวจริงคือว่างามปานใด
บ่ได้งาม
คนไม่สวยหรอกแต่คนน่ารัก
ไม่สวยแต่สวยอยู่ที่ใจนะจ๊ะ
คุณว่าคนงาม
อืม
แต่ไม่ได้งามนะ
มีพันหนึ่งที่นี่มีกับมีกระเบื้อที่นี่
ทำอะไร
ตัวดำบ่มีกระเบื้อนี่
เงยจะไปเอาทั่วทิพย์ได้
บัวแล้วเป็นเป็นหมด
เอ๊ะเอ๊ะ หัว
โทรศัพท์มือถือ ไม่จ้า ไม่จ้ามีคน
เจ้าเห็นอยู่บ่ได้ดิ
เห็น
พี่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 มันอยู่หาพี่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 เต็มหมดผู้
อืม อย่าดอก ค่อยชอบพึ่งตัวเอง ค่อยไปจากพึ่งไผ่ โอ้ย